สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Liverpool Today นะครับ โดยในสัปดาห์นี้ครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ สิบเอ็ด ของซีซั่น ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับเพื่อนๆ จะมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ทีมดังย่านมิดแลนด์ในเวลาตีสองนาฬิกาสิบห้านาทีของวันจันทร์ที่ เจ็ด ธันวาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ครับและถ้ามาดูตารางคะแนนณปัจจุบันลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับรั้งอยู่อันดับที่ สอง ของตารางคะแนน โดยแข่งไป สิบ เกมชนะ หก เสมอ สาม แล้วก็แพ้เพียงแค่ หนึ่ง มี ยี่สิบเอ็ด แต้ม ส่วนทางวูฟผู้มาเยือนรั้งอยู่อันดับที่ เจ็ด โดยแข่งไป สิบ เกม ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดยมี สิบเจ็ด คะแนนครับ แล้วก่อนที่เกมพรีเมียร์ลีกในคืนวันจันทร์นั้นจะเริ่มขึ้น วันนี้ทาง Liverpool Today จะพาเพื่อนๆทุกคนมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงเกมคู่นี้กันครับ ว่าทางลิเวอร์พูลเจ้าบ้านแล้วก็วูฟผู้มาเยือนเนี่ยมีความพร้อมเป็นยังไงกันบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตามพวกเราไปดูกันได้เลยครับ มันเป็นเวลาราวทศวรรษแล้วครับ ที่ทางหงส์แดงเนี่ยไม่เคยปราชัยต่อทางหมาป่าในบ้านของตัวเองเลย อีกทั้งพวกเขาครับยังมีผลงานที่ดีในการบุกไปเยือนโบลินิวกาวของวูฟอีกด้วย ซึ่งผลงาน ห้า เกมหลังสุดที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มาจนถึงปี สองพันยี่สิบ โดยปี สองพันสิบแปด เป็นเกมพรีเมียร์ลีก ในตอนนั้นวูฟแฮมตันได้เล่นในบ้านครับพ่ายแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป ศูนย์ประตูต่อ สอง ถัดมาในปี สองพันสิบเก้า เกมแรกครับเป็นรายการ เอฟ เอ คัพในตอนนั้นวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สองประตูต่อ หนึ่ง ถัดมาหลังจากนั้นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นเกมพรีเมียร์ลีกทั้ง สาม เกมเลย โดยที่ในเดือนพฤษภาคมครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ สองประตูต่อ ศูนย์ และในเดือนธันวาคมก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่ยังเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ หนึ่งประตูต่อ ศูนย์ ก่อนที่เกมนั้นล่าสุดทั้งคู่เจอกันในบ้านของวูฟในเกมนั้นทางหงส์แดงก็บุกไปเอาชนะทางวูฟได้ในบ้าน หนึ่งประตูต่อ สอง ครับ เจนได้อย่างชัดเจนว่าสถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดของทั้งคู่ครับการคว้าชัยชนะเนี่ยจะเอ็นเอียงไปทางหงส์แดงมากกว่า เพราะพวกเขาเนี่ยสามารถชนะเกมลีกได้ทั้ง สี่ เกม และแพ้เพียงแค่ หนึ่ง เกมในรายการ เอฟ เอ คัพเท่านั้น ซึ่งตลอด ห้า นัดที่พบกันคู่นี้ครับไม่เคยจบด้วยผลเสมอเลย มันจึงทำให้เกมวันจันทร์ที่กำลังจะมาถึงนั้นดูจะน่าสนใจมากครับ เอาเลยครับ ต่อมาเรามาดูความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลกันบ้าง เกมนัดที่ผ่านมาครับเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งประตูชัยของทางเคอร์ติสโจนประตูเดียวครับทำให้ทางหงส์แดงเนี่ยกลุยทางเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จในฐานะแชมป์กลุ่มโดยไม่ต้องมาลุ้นให้เหนื่อยในนัดสุดท้ายต่อมาครับอย่างที่ได้ทราบกันดีณปัจจุบันทางลิเวอร์พูลเนี่ยมีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยหลายคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่เจ็บทั้งฤดูกาลอย่างเวอร์จิลฟานไดค์โจโกเมสและคนที่กำลังจะกลับมาอย่างเจมส์มิลเนอร์ เซดานชากิรี เตียโกอาคันทารา อลิสันเบรเกอร์ อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน และเจมส์มิลเนอร์ ซึ่งนับรวมๆในเกมนี้เนี่ยจะไม่มีผู้เล่นที่ได้กล่าวไปถึง เจ็ด คน แต่ในข่าวร้ายเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้าง เพราะในเกมนี้อาจจะได้ทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนรวมถึงนาบีเกตาสองผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้น่าจะกลับมาลงสนามได้ครับและสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างนั่นก็คือ นี่เป็นเกมแรกที่ดิโอโกโจตาเขาจะได้ลงสนามพบกับสโมสรเก่าอย่างวูฟและนักเตะก็น่าจะมีความกระตือรือร้นในการเจอทีมเก่าเป็นครั้งแรกแน่นอนเลยครับ แล้วก็เป็นที่คาดกันว่าในเกมนี้ทางเยอร์เก้นคล็อปน่าจะจัดทีมมาในระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง นำโดยนายด่านดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างคิวินเคเลเฮอร์กองหลังสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับในเกมนี้จะได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกลับมาคู่เซนเตอร์จะใช้ทางด้านของนาธาเนลฟิลิปจับคู่กับโจเอลมาติปส่วนแบ็กซ้ายครับเป็นแอนดี้โรบาสันขยับขึ้นมาคู่มิดฟิลด์แดนกลางเป็นฟาบินโยยืนจับคู่กับทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมสามมิดฟิลด์ตัวรุกครับโมฮัมเหม็ดซาลาโรบาโตฟริมิโนแล้วซาดิโอมาเน่และกองหน้าตัวเป้าหนึ่งเดียวครับน่าจะเป็นดิโอโกโจตาต่อมาครับเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สกันบ้างโดยโปรแกรมนัดที่ผ่านมาของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สครับพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากที่สามารถบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้ถึงเอมิเรตสเตเดียมหนึ่งประตูต่อสองซึ่งสองประตูที่เกิดขึ้นของทางวูฟครับได้จากนักเตะโปรตุเกสทั้งสองคนเลยนั่นก็คือเปโดเนโตแล้วก็ดานิเอลโปรเดนแต่ทว่าชัยชนะดังกล่าวครับทางด้านของนูโนเอสปิซิโตซานโตเนี่ยก็ต้องแลกมากับอาการบาดเจ็บของกองหน้าคนสำคัญอย่างทางด้านของราอูคิมิเนสที่ได้รับอาการบาดเจ็บกะโหลกศีรษะร้าวจากการปะทะกับดาวิดลุยแล้วในเกมนี้ครับก็น่าจะยังไม่มีทางด้านของจอห์นนี่คลาสโตแล้วก็โรแมนซาอิดโดยที่คนหนึ่งครับได้รับอาการบาดเจ็บส่วนอีกคนเนี่ยยังไม่ผ่านความฟิตนั่นจึงทำให้ในเกมนี้ครับคาดกันว่าทางนูโนเอสปิซิโตซานโตน่าจะวางทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม นำโดยนายด่านชาวโปรตุเกสอย่างลุยปาตริซิโอแนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับแบ็คขวาเป็นเนลสันเซเมโดคู่เซนเตอร์เป็นวิลลี่โบลี่จับคู่กับคอนเนอร์โคดีส่วนแบ็คซ้ายครับน่าจะเลือกใช้ทางด้านของมาแคลฟูลแบ็คชาวบราซิลสามมิดฟิลด์แดนกลางครับมีทางด้านของแลนเดอร์เดนดองเกอร์ลูบินเนเวสแล้วก็ชูอามูตินโยส่วนตัวรุกสามคนเช่นกันครับมีอัดรามาตาเร่ดานิเอลโปรเดนแล้วก็เปโดเนโตครับเอาละครับจะมาปิดท้ายด้วยการคาดการณ์ผลสกอร์ในเกมนี้จากผลที่ทางลิเวอร์พูลไปเสมอกับทางไบรตันนัดที่ผ่านมาครับในเกมนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องคว้าสามแต้มให้ได้เพราะเนื่องจากจะเป็นการก่อกลุ่มหัวตารางต่อไปรวมถึงผลงานในแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลครับมันก็ดีมากๆนั่นจึงทำให้ในเกมนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับและนี่ครับก็คือทั้งหมดที่ทาง Liverpool Today ได้นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆในวันนี้หากชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจกับ Liverpool Today ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ